สวัสดีค่ะ ช่องพับเหรียญโปรยทานบ้านแม่พินนะคะ คลิปนี้เราก็จะกลับมาแบ่งปันกันพับดอกคาร์เนชั่นให้ดูนะคะ ก็คือจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านบนด้านล่างก็จะมีแบบนี้ค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็พับตัวอย่างมาให้ดูเป็นหลายสีเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถเอาไปเอาไปประยุกต์ปรับใช้ปรับสีทำกันได้นะคะ ซึ่งมันก็ทำได้หลายๆสีเนาะ แบบนี้นะคะ ก็มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ วันนี้เราเตรียมริบบิ้นสีเขียวเบอร์สองค่ะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นิ้วค่ะ เราใช้ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ แล้วก็จะมีเหรียญค่ะ มีกรรไกรค่ะ แล้วก็จะมีตัวช่วยก็คือไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เราก็ จะมาพับให้ดูเลยนะคะ ก่อนที่จะดูนะคะ เราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็มาพับกันเลยค่ะ เราเตรียมริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้นที่เราเตรียมมาเนี่ยค่ะ เข้ามาประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ พับเข้ามาค่ะ เราพับเข้ามาประมาณสี่นิ้วนะคะ พับเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ ให้เป็นรอยเลย นะคะ เราก็จะมาทำฐานสี่ค่ะ เราจะจับมาหนึ่งเส้นค่ะ เราจะใช้เส้นที่สั้นกว่าไว้ด้านบนนะคะ ก็คือเส้นที่สั้นแบบ ที่เราพับเข้ามาสั้นกว่าเนี่ยค่ะ ไว้ด้านบน แล้วก็นำเส้นที่สองค่ะ มาคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ คล้องเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ เราจะนำเข้ามาสอด อ่า เราจะสอดเข้าไปในรูของเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเส้นด้านบนเนี่ยค่ะ มาคล้องทำคล้องเส้นที่สามแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงกระชับค่ะ ให้มันได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ถัดมาเราจะ พับเส้นสั้นนะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ทางด้านขวามือเนี่ยค่ะ พับเข้าเข้าไปทางซ้ายมือแบบนี้นะคะ พับตรงๆแบบนี้ แล้วก็เอามือกดค่ะ ให้เป็นรอยเลย กดตรงนี้ให้เป็นรอยเลยนะคะ เสร็จแล้วถัดมาเส้นที่ด้านล่างเนี่ยค่ะ พับขึ้น แล้วก็กดให้เป็นรอยเลยค่ะ เส้นถัดมาเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือเนี่ยค่ะ พับ เข้ามาทางด้านขวามือแล้วก็กดให้เป็นรอยเลยค่ะ แล้วก็เส้นที่อยู่ด้านบนนี้นะคะพับลงค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำเหรียญมาใส่เลยนะคะ ตัวนี้เราจะใส่ เหรียญเข้าไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ คือเราจะไม่สามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะเราจะใส่ไปในขั้นตอนนี้เลยเสร็จแล้วเราก็นำเส้นนี้ค่ะเข้าไป สอดเข้าไปในรูของเส้นนี้นะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะริบบิ้น ถัดมาค่ะเราก็กลับด้าน มาเก็บเหรียญอีกรอบนึงนะคะก็คือเก็บริบบิ้นอีกหรือจะเก็บริบบิ้นอีกรอบนึงนะคะ เพื่อเหรียญจะได้ไม่หลุดนะคะ แล้วก็พับเลยค่ะพับเหมือนเดิมเลยซ้ายพับไปขวามือค่ะแต่ว่าขั้นตอนนี้นะคะเราจะสอดเข้าไปในช่องนี้เลยค่ะเพื่อล็อกริบบิ้นเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะพับขึ้นด้านบน เราจะทำแบบนี้ค่ะทั้งหมดสี่เส้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้นะคะเราก็ตัดริบบิ้นตัวสั้นออกเลยค่ะ ถัดมานะคะเราก็กลับด้านค่ะต่อมาเราก็กลับด้านมาเลย เราจะมาทำ กลีบชั้นแรกก่อนนะคะ ก็คือ จับเส้นนี้นะคะ จับเส้นนี้ พับ บิดไปทางด้านหลังเนี่ยค่ะบิดไปทางทางด้านหลังแบบนี้หนึ่งครั้ง เอามือซ้ายช่วยกดไว้นะคะดันไว้ แล้วก็บิดไปทางด้านหลังอีกหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาปลายริบบิ้นเนี่ยค่ะมาสอดตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้น ออกขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ แบบนี้ เราก็ดึงค่ะเอามือซ้ายช่วยดันไว้ด้วยนะคะ ให้มันได้ขึ้นได้แบบนี้ค่ะให้มันขึ้นรูปได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ กลีบถัดมาค่ะ บิดไปทางด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือซ้ายดันไว้แล้วก็บิดไปทางด้านหลังอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็นำปลายริบบิ้นมาสอดตรงหน้าช่องของตัวเองแบบนี้ค่ะให้ปลายริบบิ้นมันขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วเราก็ ดึงค่ะ มันได้แบบนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็จะมี มันก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือริบบิ้นมันจะขึ้นด้านบนหมดแบบนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นแบบนี้นะ ค่ะ ต่อมาเราจะทำเกสรด้านในนะคะ เราก็จับมาหนึ่งเส้นค่ะ จับเส้นที่อยู่ทางด้านขวามือทับขึ้นค่ะ จับเส้นที่อยู่ทางด้านขวามือทับขึ้น ทับขึ้นทั้งหมดสี่เส้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ เอามือขวาของเราเนี่ยค่ะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นแบบนี้จับ แล้วก็เอามือซ้ายเนี่ยค่ะ ช่วยแม่โป้งซ้ายเนี่ยค่ะ ช่วยกดริบบิ้นตรงนี้ไว้ แล้วเราก็ค่อยๆหมุนริบบิ้น แบบนี้นะคะ ค่อยๆหมุน ให้มันได้ แบบนี้นะคะ ค่อยๆหมุนริบบิ้น แล้วก็ดึงไม่ต้องแน่นมาก ไม่ต้องหลวมมาก ให้มันพอดีพอดีค่ะ หมุนให้ได้ประมาณหนึ่งรอบครึ่งนะคะ หนึ่งรอบครึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมเอามือ แม่โป้งซ้ายเนี่ยค่ะ ช่วยกดด้านบนไว้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นเนี่ยค่ะ มาให้นิ้วก้อยซ้ายเนี่ยค่ะ ช่วยจับไว้ก่อน แล้วก็ปล่อยเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดเนี่ยค่ะ ออกมาหนึ่งเส้น เสร็จแล้วเราก็บิดริบบิ้นไปทางด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ เราก็สอดใต้ อ่า ใต้ริบบิ้นที่เราทำเราพับขึ้นมาเนี่ยค่ะ สอดไปเลยตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะมาออกตรงตรงช่องนี้นะคะ เราก็ดึง ให้มันได้แบบนี้นะ แล้วก็หมุนค่ะ เส้นถัดมาเราก็ปล่อยเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดออกมาหนึ่งเส้นก่อนค่ะ แล้วก็บิดไปทางด้าน ด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็สอด ใต้เส้นที่เราเพิ่งม้วนทำเกสรเนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะออกช่องนี้ค่ะ เราทำแบบนี้ค่ะ ให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทำให้ได้ เกสรด้านในเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ นะคะ เราก็มาจัดอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ดึงให้ ด้านในมันเท่ากันนะคะ เราดูแล้วโอเคมันเท่ากัน เราก็มาทำกลีบด้านนอกอีกอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราจะทำเส้นนี้ก่อนนะคะ เราจะ บิดมาด้านหน้าหนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้ อ้อมเกสรตัวนี้นะคะ แล้วก็บิดไปทางด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็จะสอดใต้เกสรที่เราเพิ่งทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงริบบิ้น มันจะออกทางใต้เส้นนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็บิดมาด้านหน้าหนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้ แล้วก็บิดไปทางด้านหลังหนึ่งครั้ง แบบนี้ แล้วก็สอดใต้เกสรตรงนี้ แล้วมันก็จะออกตรงๆตรงช่องนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เราทำแบบนี้ค่ะ ให้ครบสี่เส้นเลยเนี่ยค่ะ เราทำเสร็จแล้วนะคะ สี่กลีบ เราก็ดูว่ามันเท่ากันไหม เราก็ค่อยๆดึงปรับนะคะ ให้มันเท่ากัน ทีนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็กลับด้านด้านหลังแบบนี้นะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหลัง เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาทำกลีบ กลีบตัวนี้นะคะ กลีบตัวนี้ก่อน เป็นมุมตรงนี้ก่อนนะคะ เราก็จับมาหนึ่งเส้นนะคะ จับแบบนี้ แล้วก็โค้งมาหาตัวเองแบบนี้นะคะ โค้งให้มันได้ปลายแหลมแบบนี้นะคะ แล้วก็หงายสอดเข้าไปในช่องด้านหลังตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สอดให้มันออกตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงให้มันเป็นปลายปลายแหลมแบบนี้นะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะเส้นถัดมาค่ะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ ก็คือโค้งมาหาตัวเองแบบนี้หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็กลับหลังแล้วก็สอดค่ะ สอดในช่องที่เราเก็บริบบิ้นเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ แล้วให้มันออกตรงด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หงายมาดู แล้วเราก็ค่อยๆดึงให้มันปลายมันแหลมแล้วก็เท่ากันนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นถัดมาเราก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ แต่เราจะทำเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ พอมันถึงตรงนี้เนี่ยค่ะ มันจะมีสองเส้นใช่ไหมคะ เราจะทำเส้นด้านบนนะคะ ทำเหมือนกันเลย โค้งแล้วก็สอดเก็บค่ะ ทีนี้ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ใครจะตัด เศษออกตรงนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ริบบิ้นเหลือ เราก็จะมาทำอีกรอบนึงนะคะ ก็คือจับเส้นนี้มาก่อนนะคะ จับที่เส้นที่เราถนัดมือก็คือเส้นนี้ โค้งขึ้นไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนกลับเข้ามา แล้วก็สอด เส้นนี้ค่ะ สอดตรงหน้าช่องของตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วริบบิ้นมันก็จะออกตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะใช้ตัวช่วย ดึงมันขึ้นมา ให้มันได้แบบนี้นะคะ แบบนี้ ค่ะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะจับริบบิ้นแบบนี้ แล้วก็โค้งขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ม้วนกลับลงมา สอดตรงช่องด้านหลังของตัวเองแบบนี้เลย แล้วริบบิ้นมันก็จะออกตรงนี้ เราก็ดึง ดึงกลับมา จะได้มุมแหลมแบบนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ ให้ครบทั้งหมดสี่เส้นเลย เก็บแบบนี้ค่ะ ทีนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆดึง แล้วก็จัดมุมริบบิ้นไปด้วยนะคะ จัด เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะตัดเศษออกค่ะ เราเอามือดันตรงนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็ตัดเศษออก เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ดอกตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ทำง่ายแล้วก็สวยงามนะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบก็ลองทำตามดูกันได้นะคะ แล้วก็สลับสี ลองเปลี่ยนสีกันดูได้นะคะ มันก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่ง โอเค ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ